ครับ ว่างแล้วครับ
ว่างแล้ว โอ้ย ห่างหายกันโดนเนาะจ้ะ อยู่ดีสบาย
โอ้ย เหนื่อยกันนา สองทุ่ง โอ้ย ตั้งตัดหญ้าตัดข้าว ใส่ปุ๋ย
จ้า
ไม่มีเวลาครับผมเนี่ย
ค่ะ ข้าวงามบ่จ้า ข้าวงามบ่ทางนั้น
ข้าวโอเคนะ สาวบ้านนา
จ้า ข้าวก็งาม
เขาหว่านตั้งแต่เดือนไอ้อำเภอหนองไฟสุวรรณภูมินะ พฤษภาว่าประมาณนั้น
จ้า ก็เลยว่า โอ้ย ห่างหายกันโดน โทรหาคิดฮอดซั่นดอกจ้า จั่งใดเป็นจั่งใดมาจั่งใดเนาะ
หลายเมื่อยก็งานหลายก็เลย โอ้ย หยุดสักหน่อยเถอะ
งวดว่าหันเสียดายเนาะ ได้บ่ แล่นให้ 9 ลงล่างจ้อยเนาะ ออก 94 ให้ 95 ออก 94 โอ้
ครับผม
หมานบ่จ้า
บ่ได้ซื้อเลยสาวบ้านนา
จ้า แต่ว่าก็ยังเฮ็ดสูตรหวยคือเก่า
ครับผม
จ้า
ทำไป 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 ดูมันตรงกับวันเดือนปียัง เราทำไป ทำไป เราตัวไหนยังไม่ออก แล้วก็เอามาออกอะไรอย่างเงี้ย สาวบ้านนา
จ้า แล้วเลขธูปนี่เด้อจ้า
ครับผม เลขธูป เลขธูปก็ได้ 007 นะ
จ้า
ตัวนี้ก็เลยเรื่องจับมาออกดู พอเลขธูปนะ พอผมไปทำบุญอยู่ตรงนั้น ผมจุดธูปไว้ จดใส่โทรศัพท์ไว้ ถ่ายรูปไว้ ตัวไหนยังไม่ออก ผมก็จะเอามาออกข้างนี้ครับ
อ๋อ ค่ะ อันเลขที่ให้มานี่เป็นสูตรหวยหรือว่าเลขที่คำนวณดวงดาว
ถูกต้องครับ สูตรหวย สูตรหวยเฮาแหละครับ
อ๋อ แต่บ่หลายหางเนาะค่ะ ตัวเดียวบนล่างเนาะ
ถูกต้องครับผม
จ้า จ้า ค่ะ แม่นเอฟซีค่ะ เพิ่นหลงเพิ่นลืมเนาะ ก็ได้โทรมาสอบถามเรื่องตัวเลขคือเก่าเนาะ จ้า เดี๋ยวสิลืม
ผมให้เพิ่นตัดเอาน่ะ สาวบ้านนาตัดเอานั่นแหละครับ ให้ไปสามตัว สองตัวตัดเอา ตัวนั้นมันเราต้องไวครับ การเล่นหวยต้องไวครับ มันพลาดยากที่ดอกสาวบ้านนา จ้า มันพลาด มันพลาดไปเลย อย่างผมบอกนั่นนะ
จ้า แต่ว่าคันเข้าสามตัวแตกก็มีมาให้เห็นเด้เนาะ
ถูกต้องครับผม
จ้า จ้า งวดนี้ก็ตามที่ส่งมาให้นี่แม่นบ่ 615 นี่แม่นบ่จ้า
ถูกต้องครับผม
ค่ะ 615 กับ 15 นี่ล่ะ วิ่งบนก็ฟันไปที่ 5 แม่นบ่จ้า
ถูกต้องครับผม
จ้า ล่างนี่ก็วิ่งไปที่ 0 จับให้คู่เดียวคือ 05 แม่นบ่
ครับ พอหารมาชนกันครับผม หลักมาก็เลยเอาจับปล่อยออกไปดู
อ๋อ
ออกอีกสักรอบดู หวยงวดนี้ 615 เนาะ
อ๋อ
มันมาชนกันกับวันตรงวันที่ออกพอดี สาวบ้านนา
จ้า อ๋อ ค่ะ ค่ะ แต่ว่าก็แยกเบิ่งเด้อ วิ่งก็นี่ล่ะ จอบเบิ่ง วิ่งก็ฟันเม็ดเดียวเนาะ บนล่างนี่ก็ลองพิจารณาเบิ่ง
มันเป็นไปได้ ค่อยจอบเบิ่งเด้อ สาวน้องสาวละ สาวบ้านนามันสิมาคู่กันบ่ 05 จับตาดูให้ดี
เอ้า
เป็นไปได้สูงเด้ เลข เป็นไปหลายเปอร์เซ็นต์เยอะ
จ้า เลข 05 นี่ดัง ดังอยู่เด้ ดังคักอยู่เด้จ้า
อ๋อ ครับผม
แต่ว่า 05 นี่ 90 เปอร์เซ็นต์เลยแม่นบ่จ้า
คิดว่านั่นล่ะ 90 เปอร์เซ็นต์ล่ะ น้องสาวหล่า สาวบ้านนา คิดว่ามันจะเป็นไปได้สูง มันจะมานำกันคู่กัน
จ้า อ๋อ ค่ะ แสดงว่ากะมั่นใจในตัวเลขคือเก่าเนาะ
ถูกต้องครับผม ว่าหลักหน่วยมันมาชนกันครับ
จ้า จ้า แค่กะแนวทางคือเก่า ถ้าแม่นว่าเอฟซีเพิ่นยังอยากติดต่ออยู่ โทรไปเบอร์ใดน้อจ้า สามารถโทรหาได้บ่ หรือจั่งใด
แป๊บหนึ่งนะน้องสาวหล่า สาวบ้านนา เบอร์มีหลายเบอร์ โทรศัพท์ยังมันพังไง เลยถอดซิมใหม่ 354 ออกไว้
แม่นอยู่ค่ะ ติดต่อก็ติดต่อยาก
062 จ้ะ
062
จ้ะ 473
473
3104 จ้ะ
3104 เนาะจ้ะ ถ้าแม่นว่าอยากโทรหาก็ติดต่อได้โดยตรงก็ได้ค่ะ อยากสอบถามหยัง เพราะว่าเลขทางอัน อ.ปริศนานี่บ่หลายหางเนาะ ก็ยังใช้ชื่อเดิมคือ อ.ปริศนาโคราชเนาะ
ครับ
จ้า แต่ว่าก็นี่ล่ะก็
ครับ อีกเบอร์หนึ่งก็ลงท้ายด้วย 527 นะครับ
จ้า
น้องสาว
ค่ะ จ้า
354 เดี๋ยวดูรอเยอะไปก็รอโทรศัพท์ยังมาอีกเครื่องหนึ่งก่อน
โอ้ แสดงว่าใช้หลายเครื่องตัวนี้จ้ะ
สองสามเครื่องนั่นแหละ
โอ้
สาวบ้านนา
จ้า จ้า
เบอร์มันหลาย
ค่ะ
เบอร์ลงท้ายด้วยไอ้ 322223 นั่นที่มันออกที่ขอนแก่นที่ผมบวชอยู่นั่นนะ
จ้า
เบอร์นึงก็ถอดไปเยอะ แล้วก็เบอร์ อีกเบอร์หนึ่ง
จ้า
ไอ้ 9799 น่ะนะ
ค่ะ จ้า เอา กะนี่ล่ะ ตามเบอร์นี่ล่ะค่ะ แม่นผู้ใหญ่ยังอยากติดต่ออยู่เนาะค่ะ กะตามนั้น แต่ว่าช่วงนี้ก็ยากนำไฮ่นำนาแหน่จักหน่อย ห่างหายไปโดนเติบ
มันเมื่อยแหละ สาวบ้านนาเมื่อยแฮงแหละ <laughs> นานจักปีเลยแล้วกว่าจะได้มาลงนาเนี่ย โอ้ย
แม่นอยู่จ้ะ เอา สู้ๆ ชาวนาเฮาก็ต้องสู้คือเก่าเนาะ
ครับผม ทำแล้วเราก็ต้องดูแลเขาแหละครับ
จ้า แม่นอยู่
นี่เขาน่ะ
ค่ะ เอา ดูแลสุขภาพอะ จั่งใดก็งวดนี้ก็ให้ปังๆ บัก 05 เนาะ
ครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณหลายๆ สวัสดีจ้า
ครับ บุญรักษาเทวดาคุ้มครองครับผม สวัสดีครับผม
ค่ะ เดี๋ยวสาวบ้านนาจะทวนตัวเลขทาง อ.ปริศนาโคราชเว้าสู่ฟังเด้อพี่น้องจ้า จ้ะ ตามที่สาวบ้านนาได้สัมภาษณ์เพิ่นก็ฟังให้จบจ้า ในงวดวันที่ 16 กันยา 67 วิ่งบนฟันไปที่ 5 ค่ะ จับให้ 615 ตัดให้ 15 เม็ดเดียว แต่สาวบ้านนาว่าตัดหน้าตัดหลังนำเด้อค่ะ 61 แล้วก็ 65 จั่งซี้แหมจ้ะ ตามผู้มีทุนน้อยเนาะค่ะ สำหรับข้างล่างวิ่งไปที่ 0 ฟันไปที่ 05 เม็ดเดียว โคโลตัวเดียวจ้า สำหรับเลขฝันเพิ่นนี่ สำหรับเลข 097 นี่เลขฝันเพิ่นเด้อค่ะ เพิ่นฝันว่าผู้เฒ่ามาหาจ้ะ เพิ่นก็เลยตีเนาะค่ะ ผู้เฒ่าที่ตายไปแล้ว มาหาเพิ่นเจ็ดคน เพิ่นเลยตี 097 จ้ะ สำหรับเลขธูป 007 เด้อ เลขธูปจ้า ผู้ใดอยากติดต่อติดตามเพิ่นก็โทรไปได้ที่ 062 473 3104 จ้ะ ตามเบอร์โทรนี่ละจ้ะ อ.ปริศนาโคราช กะที่สาวบ้านนาเว้ากับเพิ่นเนาะค่ะ เพิ่นบ่ได้เป็นพระแล้วเด้อจ้ะ แต่ก่อนเพิ่นเป็นพระ เดี๋ยวนี้เพิ่นก็ได้สึกแล้ว แต่ยังใช้ชื่อเดิมคือ อ.ปริศนาโคราช เพราะเพิ่นอยู่โคราชจ้ะ เอาสิให้เบิ่งเปรียบเทียบสถิติงวดเก่านำ นี่ค่ะ งวดเก่ากับงวดใหม่ งวดเก่ากับงวดใหม่จ้า มักจัดขัดผ่านเด้อ ถ้ามันผู้ใดอยากติดต่อเพิ่นก็ตามเบอร์โทรจ้ะ สามารถโทรหาเพิ่นได้เนาะค่ะ ช่วงนี้เพิ่นก็ยากไร่ยากนาแหน่จักหน่อยเนาะค่ะ แต่เพิ่นก็รับสู่ผู้สู่คนคือเก่าล่ะค่ะ เพราะว่าแต่ก่อนนี่ อู้ อ.ปริศนาโคราชนี่เพิ่นก็สุดยอดเรื่องให้ตัวเลขคือกันค่ะ เพราะว่าเพิ่นให้เลขบ่หลายพี่น้อง เพิ่นก็จะให้อยู่ประมาณนี้ค่ะ บนหางเดียว ล่างหางเดียว วิ่งเพิ่นก็ให้บนไปที่ 9 มาออก 94 ล่างเนาะ เอา บ่เป็นหยังค่ะ ตามต่อค่ะ มาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อ กดซับสไครบ์กริ๊งๆ เนาะค่ะ ฟังให้จบฟังให้เข้าใจเนาะค่ะ ก่อนสินำตัวเลขไปลงทุนค่ะ สำหรับผู้ใดทุนน้อยก็จัดได้เลยจ้า ในงวดวันที่ 16 กันยา 67 สาวบ้านนาก็ขอให้พี่น้องแฟนช่อง FC สู่ผู้สู่คน เฮงปังดังรวยสู่ผู้สู่คน เงินไหลกองทองไหลเข้า คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ พ้อกันคลิปหน้า รวยๆ เฮงๆ ปังๆ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัย ไปแล้วจ้ะ สวัสดีค่ะ